สวัสดีครับชาว Roblox ทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Guardians นะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวละครอย่าง Anos เนาะเป็นตัวละครเก่าที่สามารถ อีโว เพิ่มได้ถึง สอง ขั้นเลยนะ มันจะเป็นน่าจะเป็นร่าง สาม นะครับผม นี่จะเป็นร่างนี้เลยเนาะก็เพิ่ง อีโว มาเหมือนกัน หาไม่ยากนะตัวละครนี้ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนี่เป็นร่างแบบร่างสุดท้ายนะ ไม่แน่ใจว่ามันมีต่อได้อีกไหม แต่ว่าตอนนี้คือร่างสุดท้ายนะ ปัจจุบันนี้นะ อัปเดตที่ สิบสาม นะครับผมนี่ Anos เลยเป็นตัวระดับ Guardian เนาะระดับ Guardian นี่ก็มีหลายสีเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นสีชมพู บางตัวก็สีม่วงเนาะ อ่ะเนี่ย บางตัวก็เป็นสีขาว บางตัวก็เป็นสีม่วงเนี่ย สีแดงก็มี นี่ อันนี้ก็เป็นแบบน้ำเงินเข้มเนาะ มันมี Guardian หลายแบบหลายเกรดอะเนาะ อ่ะโอเค เราไปดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะ วิธีการหา อ่ะ บอกวิธีการหาก่อนละกันก่อนที่จะไปก็คือสามารถได้จากสุ่มตู้ธรรมดาได้เลยนะ เป็นตู้เพชรนะครับผมเนี่ย ไม่รู้ว่าเข้าตู้หรือเปล่านี่ triple นะ นี่อยู่ในตู้นี้นะสามารถหาสุ่มได้เลยถ้าดวงดีนะ หรือว่ารอมันเข้าตู้ก็ได้นี่จะเป็นตัวนี้นะ โอกาส ศูนย์จุดห้า นี่นะ นี่ตัวนี้เลย สุ่มเสร็จแล้วก็ไป อีโว ขั้นแรก ขั้นแรกก็ อีโว ไม่ยาก สามารถใช้พวกหินรูนนะแลกได้เนาะ แล้วก็ของ อีโว ต่อมาก็จะอยู่ในพวกนี้ เวอร์ลิงนะ เลื่อนมานี่จะเป็นเก้าอี้กับมง อ่า หน้ากากนี่เนาะ อย่างละห้าอันเนาะ นี่เปอร์เซ็นต์ก็ออกเยอะอยู่ แต่ด่านค่อนข้างซับซ้อนนะ เพราะมันมีสาม stage เนาะ มีสามประตู มันก็ต้องเดินไปเดินมาเนาะ อันนี้ก็ได้อยู่ไม่มีปัญหา เอ เอฟ เค ได้ลองละ เพราะว่าฟาร์ม เอ เอฟ เค เหมือนกัน อ่า โอเค ไปลองกันดีกว่า เหมือนเดิมลองใน summer เนาะ เราจะได้ได้ลูกบอลไปในตัวด้วย จะไม่ใส่ artifact แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ นอกจากแค่ buff Exodia แล้วก็ทำ stat จีนแดงเนาะ อ่า โอเค มาเริ่มแล้วก็หาที่วางได้เลยเนาะ ขอฟาร์มเงินก่อน ค่าตัวไม่แพงนะ ค่าตัวแค่ สี่พันห้าร้อย เอง ค่าตัวไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อัปเกรดไปก่อน นิดนึง จะได้มีเงินอันนี้เนาะ จะได้มีเงินอัปเกรดตัวละครไวๆเนาะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ดูอัปเกรดขั้นหนึ่งขั้นสองกันอยู่แล้วปะเนาะ โรบินนะเนาะ มีโรบินก็จบแล้วอะ map เนี้ย เล่นใหม่ก็ต้องควรมีติด ไอ ดี เลยอะโรบิน อะ เงินประมาณนี้พอละ อ่า พอละ ตรงนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าตี Full เอ โอ อี หรือเปล่านะ อ่ะ แต่ขั้นแรกเป็น circle damage หกหมื่นเก้า มี skill กด skill กดนี่ง่ายๆเลย ระเบิด map เนาะ เพิ่ม damage คูณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็คือสมมุติว่า damage เรากดตอนนี้มันมีอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน ถ้าเรากดไปมันน่าจะเป็น หกแสนเก้าพัน เนาะ อ่ะ ลองกดดูก็ได้นะ ถ้าเกิดแบบอยากลองระเบิดนะเนาะ แต่ว่าเอาไว้ระเบิดขั้นสุดท้ายดีกว่าจะได้เห็น damage ความแรงของมันเต็มที่เนาะ นี่ status ก็เป็นสีแดง จีนแดงนะ สามแถวเลย แล้วก็ buff Exodia ประมาณนี้ พวกตัว damage ยังไงก็ต้อง Exodia อยู่แล้วเนาะ อ่ะ ลองอัปเกรดกันดูดีกว่า ว่าจะเป็น Full เอ โอ อี หรือเปล่า damage เพิ่มค่อนข้างเยอะนะ อ่ะ ขั้นสาม ขั้นสี่ก็เป็น Cannon Beam เนาะ โอ้โห สวยอยู่นะ เอาจริง ขั้นแรกมันจะโจมตีเป็นเหมือนหัวใจเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ อาจจะต้องดู passive แต่ก็ขออัปเกรดให้ตันก่อนแล้วกัน ดูซิว่าจะอัพได้กี่ขั้น ถ้าเกิดใช้เงินอัพจริงๆโคตรเปลืองเลยนะ ดูดิ ขั้นละสองหมื่นอะโอเคได้สิบเอ็ดขั้นเหมือนเดิมเนาะ damage อยู่ที่ หนึ่งล้านสองก็ อืมก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เพราะว่า buff เอ็กโซเดียด้วยแล้วก็ตีไวอีกระยะหนึ่งร้อยสี่สิบเท่ากัน แต่ลองดูระเบิดไหมว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะระเบิดได้ อ่ะ ลองดู เขาเรียกอะไรอะสองร้อยสี่สิบวิอ่ะ ทันไหมบ้านจะแตกก่อนหรือเปล่า โอ้ทำ damage ไวนะ ประมาณเจ็ดวิหกวิเจ็ดวิก็ระเบิดเลย ไม่ได้หน่วงเวลามากกว่าจะติด skill อะเนาะกดปุ๊บก็ติดเลย cooldown ไวด้วยสองร้อยสี่สิบวิอันนี้ไม่ได้ใส่ artifact อะไรมานะถ้าใส่ลด cooldown หรือเพิ่ม damage มาอาจจะแรงกว่านี้ก็ได้ แล้วก็ระเบิดเร็ว ปกติบางตัวมันใช้เวลาประมาณสิบห้าวิเลยนะกว่าจะระเบิดได้ แต่ว่า Anos รู้สึกไวอยู่ กดปุ๊บแล้วระเบิดเลยประมาณ หกเจ็ด วิ เท่าที่ มอง skill เมื่อกี้เนี่ยเนาะ อ่ะมาดู passive กันดีกว่าว่า passive มีอะไรบ้าง มีทั้งหมดมีสองอันเนาะมี passive สองอันเนาะ passive แรกนะครับผม passive แรกทำอะไรได้เดี๋ยวขอดูก่อนนะ passive แรกก็คือ การยกระดับขั้นสูงสุดเหรอ เมื่ออัปเกรดถึงขั้นสุดท้ายลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มระยะการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีของ Anos จะกลายเป็นแบบเจาะเกราะเนาะ และสร้างความเสียหาย สองจุดห้า เท่า หากศัตรูติดสถานะปกติใดๆ Anos จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นอีก หนึ่งจุดสองห้า ก็คือไปเล่นกับพวกตัวแปะ debuff ก็ได้นะอันเนี้ย เพราะว่ามันเพิ่มสถานะขึ้นอีกด้วยอ่ะเนี่ยความแรงขึ้นอีก หนึ่งจุดสอง อ่ะอ่าต้องหาดูว่าพวกแบบ slow ไฟดำไฟม่วงอะไรเงี้ยถ้าติดแปะ debuff เยอะๆก็น่าจะโอเคจะตีแรงขึ้นด้วยอ่าต่อไปดูอันที่สองกันดีกว่าอันที่สองนะครับผม ศัตรูที่มี เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะตายทันทีเอ้ยค่อนข้างรู้สึกโกงอยู่นะถ้าเกิดเราไปเล่นด่านแบบโหดๆที่มันแบบบอสเลือดประมาณ หนึ่งร้อย บี พัน บี อย่างเงี้ยแล้วมันเหลือตีเราเราตีเหลือประมาณ สองร้อย สามร้อย บี ที่มัน ลดเหลือถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะมันก็ทำให้ โห damage ดีอยู่นะ skill ทั้งหมดของ Anos จะทะลุ barrier และ ลบผลเสริมของ ศัตรูเมื่อโจมตีลบผลเสริมเหมือน buff เสริมป่ะพวกโล่อะไรอย่างงี้ป่ะ buff เพิ่มถึก buff อะไรอย่างงี้เปล่าอาอาจจะต้องไปลองใน ด่านอิทาจินะเพราะอิทาจิมันจะมีแบบพวก boost boost buff boost บอสได้อะเนาะพวก boost แบบเพิ่ม damage บอสเพิ่มมอนวิ่งเร็วเพิ่มเลือดมอนอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปลองในนั้น แต่เรามาลองด่านนี้แล้วก็อ่านคร่าวๆมันก็โอเคอยู่นะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเมื่อต่อสู้กับบอส Anos มีโอกาส ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสังหารบอสทันที โอ้แต่โอกาสมันน้อยแต่ก็ถ้าเกิดเยอะเกินไปถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงี้ยมันก็โกงเกินอะเนาะแต่อย่างน้อยมันก็เยอะกว่าไอตัวนั้นอะ ไอตัวอ้วนที่เขาแจกฟรีอันนั้นมัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ป่ะ ที่จะตี damage หนึ่ง บี ได้อะแต่ว่าเอานี้โอเคอยู่เราก็เน้นตั้งหลายๆตัวเอาเนาะสองตัวก็ได้เนาะ ใส่ artifact buff แดงเพิ่ม damage ให้มันตีแรงๆเอาก็โอเคอยู่นะอันนี้ โอกาส ศูนย์จุดเก้า ก็ไม่แย่ ถ้าไม่งั้นมันจะโกงเกินไปก็คือแบบทุกคนลงเล่น Anos หมดเลยแล้วก็ไปลุมตีบอส ติด ศูนย์จุดเก้า สักคนหนึ่งก็คือบอสหายแล้วหายหัวเลยอะโอเค ประมาณนี้เนาะไม่ลืมใส่คอร์ส Anos หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่า Anos มีคอร์สหรือเปล่านะแต่อาจจะต้องออกไปใส่ดูข้างนอกเนาะแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แหละ รีวิวแบบสั้นๆ ง่ายๆเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ดู artifact เอ้ยไม่ใช่ ส่วนใหญ่ที่เราดูกันนะก็จะดูกันที่ passive ติดตัวเนาะสองอัน แล้วก็มี skill กดไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ damage เท่าที่ทำได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนาะนี่อันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเนาะเดี๋ยวออกไปดูคอร์สกันดีกว่าว่ามันมีคอร์สหรือเปล่าเนาะอาจจะทำไวหน่อยนะเพราะว่ามันรีวิวแบบนี้มันรีวิวไวๆเนาะเพราะว่ามันมีโรบินแล้วเราก็ไม่อาจอยากดูกันหรอกเนาะเพราะว่าขั้นหนึ่งขั้นสองมันตีอะไรยังไงอะเนาะอ่ะมาดูคอร์สกันดีกว่าว่ามันมีหรือเปล่าเพราะว่าลืมดูเหมือนกันนะอ๋อมีอยู่นะมีคอร์สอยู่นะอ่าโอเค ได้ดูคอร์สตอนจบเนาะเพราะว่าลืมเอาให้ดูตอนแรก อาจจะต้องเปลี่ยนตัวแล้วเนี่ยหุ่นยนต์รู้สึกไม่ค่อยเข้ากับคอร์สอะไรเลยอะเนาะคลิปหน้าอาจจะเห็นเปลี่ยนชุดแล้วนะเพราะว่าชุดนี้รู้สึกไม่ค่อยเข้า ไม่ค่อยเข้ากับอะไรเลย อาจจะไปแต่งเป็นโทนคนแล้วเนาะแบบชุดชาวไร่ดีกว่าโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ใครสนใจ เอ เอฟ เค Farm หรือว่าฟาร์มด่านไหนก็ลองทักมาสอบถามกันได้นะ พวกอีเวนต์ พวก Infinity Farm พวกพระจันทร์หรือฟาร์มพวกลูกบอลอะไรเงี้ย ก็มาสอบถามกันได้เนาะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม ขอขอตัวไปฟาร์มก่อน